สวัสดีเจ้า สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cm โอ๊ตเชียงใหม่แกงโฮะ Siam Variety นะครับ สวัสดีป้อแม่ปี้น้องป้องป่ายทั่วทุกมุมโลกนะครับ วันนี้นะครับโอ๊ตอยู่บ้านที่ริมระเบียงนะครับ วันนี้นะครับ อากาศเริ่มเย็นแล้วนะครับ ในช่วงตอนเช้าๆนะครับ นี่คือนะครับ แสงพระอาทิตย์ตอนช่วงฤดูนะครับ หนาวนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันแรกๆนะครับ ที่เชียงใหม่อุณหภูมิลดลงจากปกตินะครับ คืออากาศเย็นนะครับ ช่วงกลางวันแบบนี้ถ้าเราอยู่ในร่มนะครับ ก็จะรู้สึกเย็นนะครับ ก็คือฤดูหนาวนั่นเองนะครับ ก็จากสถานการณ์น้ำท่วมและต่างๆนะครับ ตอนนี้นะครับ เชียงใหม่ก็สะอาดเหมือนเดิมแล้วนะครับ วันนี้นะครับแม่ไม่สบายเนาะ โอ๊ตก็ไม่ได้ออกบ้านนะครับ ก็เลยมีคลิปนี้มาฝากนะครับ คือเมื่อวานนะครับ ที่โอ๊ตไปกาดนะครับ วันอาทิตย์โอ๊ตไปกาดบ่าป๊าวนะครับ แล้วก็แวะนะครับ ตลาดคำเที่ยงหรือว่าตลาดดอกไม้นะครับ แต่ว่าโอ๊ตไม่ได้ทำคลิปเพราะว่าแบตเหลือน้อยนะครับ แบตจะหมด ก็เลยรีบซื้อแล้วก็กลับบ้านนะครับ ก็จะเป็นได้ตัวนี้มานะครับ คือราคาที่แทบจะอายที่จะบอกนะครับ คือ 4 ต้น 200 นะครับ เท่ากับว่าต้นละ 50 บาทนะครับ ถ้าเราซื้อ 2 ต้นก็อาจจะ 100 นะครับ แต่โอ๊ตก็เลือกที่จะซื้อมา 4 ต้นนะครับ นั่นก็คือดอกกล้วยไม้นั่นเองนะครับ คือตั้งใจไว้อยู่แล้วนะครับ ที่จะพอดีนะครับ บอกว่าเดี๋ยวถ้าถูกหวยนะครับ จะซื้อดอกกล้วยไม้มาแขวนไว้ตรงมุมนี้นะครับ ปรากฏว่างวด 00 นะครับ โอ๊ตซื้อเลข 400 นะครับ ถูกจริงๆด้วยนะครับ ก็ใบเดียวนะครับ ก็แค่ 2,000 นะครับ ก็แต่ว่าไม่มีเวลานะครับ เพราะว่ายุ่งกับหลังสถานการณ์น้ำท่วมด้วย แล้วก็ฮาโลวีนนะครับ ก็เมื่อวานว่าง ก็เลยเดี๋ยวเรามาแกะกันนะครับว่านะครับ จะมีดอกกล้วยไม้ชนิดไหนบ้างนะครับ โอ๊ตจะแขวนไว้ฝั่งนี้ 2 ต้นนะครับ แล้วก็ไปฝั่งอีกฝั่งหนึ่ง 2 ต้นนะครับ คืออย่างดอกกล้วยไม้หรือดอกเอื้องนะครับ ดอกเอื้อง คนชาวเหนือเราเรียกว่าดอกเอื้องนะครับ ซึ่งดอกเอื้องเนี่ย โอ๊ตเคยปลูกนะครับ โดนแดดฟาดแดดเต็มๆเลย มันอยู่ได้นะครับ คือไม่ได้แบบเป็นสแลมนะครับ ที่กางไว้ แล้วก็ไม่ได้ตั้งอยู่ในแสงรำไรนะครับ โดนแดดจัดๆในช่วงบ่ายนะครับ แล้วก็ดอกที่ชอบดอกกล้วยไม้นี่มันทนนะครับ มันไม่ต้องอาศัยดินใดๆทั้งสิ้นนะครับ แล้วให้น้ำนะครับ แล้วก็มันอดทนนะครับ แล้วก็ดอกบานนานมาก บานเป็นเดือนนะครับ อยู่ในต้นอะ บานเป็นเดือนๆเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันนะครับ ว่ามี สีไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่ามีสีอะไรบ้างก็จะแกะไปพร้อมๆกันนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ คือเขาก็แพ็คอย่างดีเลยนะครับ แต่ว่าได้ซื้อตัวอันนี้เพิ่มนะครับ ที่มันเป็นลวดนะครับ ซื้อเพิ่มก็เส้นละ5 บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ามีสีอะไรบ้างกันนะครับ เอา จะหลุด อุ้ยเขาห่ออย่างดีเลย ตอนนั้นนี่เป็นสีขาวนะครับ เป็นสีขาว สวยมากนะคะ เป็นสีขาว แบบนี้เนาะ นี่เป็นสีอะไรเอ่ย อันนี้เป็นสีชมพูโอรสนะครับ โอรสนะครับ โอรสนะครับ สีโอรส สีนี้ก็สวยนะครับ สีนี้แปลกมากไม่เคยเห็นนะครับ อันนี้เป็นสีออกสีเขียวไพรนะครับ นี่ก็อุ๊ยดอกหัก ดอกหักด้วยเด็ดออกเลย สุดท้ายจำได้ว่าเป็นสีม่วงนะครับ กอใหญ่มากนะครับ คุ้มสุดๆเลยนะครับ ว้าว สีนี้คุ้มนะครับ ดูสิครับกอ ซึ่งถามเจ้าของร้านว่าสามารถแยกได้ไหมนะครับ เดี๋ยวก็รอเลี้ยงไปสักระยะหนึ่งค่อยแบ่งนะครับ แล้วก็แยกขยายพันธุ์อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วโอ๊ตก็ซื้อไอ้ตัวลวดนี้มานะครับสำหรับแขวนนะครับ สมัยตอนเป็นเด็กๆนะครับ ตากับยายโอ๊ตก็ปลูกไว้ที่บ้านนะครับ สวยงามนะครับ เป็นดอกเอื้องแบบท้องถิ่นนะครับ ที่โอ๊ตเคยเลี้ยงกระบองเพชร เอ้ย ดอกเอื้องนะครับ ชื่อว่าเอื้องผึ้งนะครับ มีเอื้องผึ้งที่ด้านล่างนะครับ แต่ว่าดอกไม่บาน มันเป็นต้นเล็กๆ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ก็อีกต้นหนึ่งนะครับ ที่ลองสั่งมาจากตอนที่เขาไลฟ์สดนะครับ ก็จะเป็นต้นนี้นะครับ จริงๆสายพันธุ์มันคือยาวมากนะครับ แต่ว่าโอ๊ตซื้ออันที่ถูกที่สุดตอนที่เขาไลฟ์สดอยู่นะครับ คือต้นนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ เหมือนจะแห้งนะครับ แล้วก็มันก็งอกอันใหม่ขึ้นมานะครับ เล็กๆ ตรงนี้นะครับ มันก็เริ่มมีใบใหม่ผลิขึ้นมานะครับ แต่ว่าตอนซื้อมามันมีดอกอยู่แล้วนะครับ แบบตัวนี้นะครับ นี่เลยนะครับ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับตอนนี้จะเป็นป่าอยู่แล้วนะครับส่วนพื้นที่มันเล็กๆนะครับเนาะ ส่วนตัวนี้นะครับโอ๊ตยังไม่มีเวลาที่จะยกย้ายนะครับ เพราะว่า เดี๋ยว ก็จะลอยกระทงอีกแล้วนะครับเดี๋ยวจะรีบจัด ให้สามารถวางเป็นโต๊ะทำงานได้ตรงนี้นะครับ เขียนแบบนะครับออกแบบชุดแล้วก็สร้างแพทเทิร์นตรงนี้ได้นะครับเดี๋ยวก็ขั้นตอนต่อไปก็ เอามาแขวนนะครับเดี๋ยวมันจะมี รูของมันนะครับสำหรับ แขวน เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็ ใส่ลวดแล้วนะครับก็แขวนแต่โอคิดว่า เอาแขวนไว้ใกล้ๆกับต้นเฟิร์นดีกว่านะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ มันอาจจะย้อนแสงเล็กน้อยนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ โอ้โหตรึนเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นสี กระถางแบบนี้นะครับ เมื่อวานนะครับโอ๊ตมี น้องหมูเด้งมาด้วยนะครับเดี๋ยวเรา นะครับจะย้ายกระถางนี้ ต้นดอกเอื้องนี้ไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ไว้นี่ก่อนนะครับ ตรึน เรามาอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะครับฝั่งนี้จะเห็นดอยสุเทพนะครับก็สวยงามนะครับก็ขอขอบคุณมากๆนะคะพี่ๆที่ชอบการปลูกต้นไม้นะครับวันนี้เราก็เปลี่ยนแผนมาเป็นปลูกต้นไม้ไร้ดินนะครับ เป็น ไม้เลี้ยงนะครับเป็นกาฝากก็ว่าได้นะครับดอกเอื้องเพราะว่าปกติแล้วในป่านะครับดอกเอื้องเนี่ยมันจะอยู่ตรงโคนต้นไม้ตาม กิ่งและลำต้นไม้นะครับตอนสมัยโอ๊ตอยู่ม.ปลายนะครับทางโรงเรียนแม่ริมนะครับก็ ให้เกณฑ์นักเรียนทางชั้นม.ปลายทั้งหมดนะครับทุกห้องไปปลูกต้นไม้ตอนนั้นนะครับห้องโอ๊ตได้รับปลูกต้นไม้เป็นดอกกล้วยไม้นะครับก็คือมีพันธุ์มีกล้าให้เราแล้วพวกเราก็ไปมัดติดกับโคนต้นไม้นะครับนั่นก็คือผลงานของเราตอน สมัยเด็กๆตอนอยู่ม.ปลายนะครับก็เลย นึกถึงวันเก่าๆนะครับที่เรา นะครับ จะเอาดอกเอื้องมาไว้ที่บ้านเราบ้างนะครับตอนนี้อุ๊ยแดดจัดนะครับ เดี๋ยวโอ๊ตจะจัดนะครับว่าจะเอาไว้ตรงไหนดีนะครับ ตรัน นะครับ น้องหมูเด้ง นะครับก็ตรงนี้นะครับคือพอดีตอนนี้ห้องนอนโอ๊ตยังไม่ได้นอนตรงในห้องนอนนะครับ ยังรีโนเวทไม่เสร็จนะครับก็พอดีตรงนี้บานเกล็ดนี้นะครับ ช่างมา ตอกตะปูอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วบานเกล็ดนี้ก็หลุดนะครับเนื่องจากว่ามันนานแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเอาน้องหมูเด้งไว้ตรงไหนดีเนาะ ยังไม่ได้ติดไม่ได้เอาป้ายราคาออกเลย เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับ EP นี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับดอกเอื้อง โอเคนะครับ สำหรับ EP นี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับดอกเอื้องนะครับ ก็คงต้องล่ำลากันไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดกระดิ่งแจ้งเตือนรับชมโฆษณาช่องโอ๊ตเชียงใหม่ แกงโฮ๊ะ Siam Variety ด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ เจอกันใหม่ครับ